นี่คือบั้งไฟ 10 ล้านนะครับ ป๊าด หัวสีทองเลยนะครับผมนี่ หัวสีทองนะครับ บั้งไฟ 10 ล้านนะครับผม กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนนะครับ ลุงหลอด FC พามาถ่ายหางบั้งไฟ 10 ล้านนะครับ ลุงหลอดกับเขาก็เคยเห็นแท้ๆนี่แล้วนะครับ เคยถ่ายแต่บั้งไฟล้าน นี่คือบั้งไฟ 10 ล้านนะครับ โอ้โห นะครับผม นี่คือบั้งไฟ 10 ล้านนะครับ ทีมงานเทพเวลานะครับผม ป๊าด ใหญ่คักนะครับ ใหญ่แท้ๆ ของแท้นะครับ หางกะยาวนะครับผม นี่คืออาจารย์ช้างนะครับ บั้งไฟ 10 ล้านนะครับ โอ้ย นะ เพิ่งเคยเจอนะครับ บั้งไฟ 10 ล้านนะครับผม นี่คืออาจารย์ช้างทีมงานเทพเวลานะครับผม ปีนี้จุดจักบั้งแล้วครับ ไอ้บั้งไฟ 10 ล้านนี่ เขาก็บั้งแรกบ่ นี่บั้งแรกนะครับผม สถิติเขาเคยจุดไปแล้วบ่ฮะ ปีกายมีจุดบ่ 10 ล้าน มีบ่ ได้เวลาเท่าใดครับปีกาย จำได้บ่ อ๋อ นี่บั้งแรกของปี บ่ ปีกายนี่จำได้บ่ ได้เท่าใด 310 บ่ ป๊าด นะครับผม อุ้ยยะ นะครับผม อ่ะ อยู่บัวโคกมันบอก อุ้ย นะครับ เทพเวลานะครับ บ่ธรรมดาเลยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ลุงหลอดถ่ายบั้งไฟ 10 ล้านนะครับ ตั้งแต่เข้าวงการบั้งไฟมานะครับ แล้วก็เขาเคยเห็นเป็นๆพร้อมนะครับ นี่นะครับ บั้งเป็นๆเลย สีทองเหลืองอร่ามเลยทีเดียวนะครับ บั้งแรกของปี 68 นะครับผม มารอลุ้นรอเชียร์กันนะครับ 10 ล้านนะ บั้งไฟ 10 ล้านนะครับ เทพเวลานะครับ ขออนุญาตถามได้บ่ครับนะครับ ว่าราคาบั้งนี่นะครับ เท่าใดนะครับผม พร้อมขึ้น 120,000 บาท ป๊าดนะครับ โอเคนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ ยังรับงานต่อไปอยู่แม่นบ่ ในราคานี้นะครับผม ใกล้ๆกะจังว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ 120,000 บาทนะครับ บั้งไฟล้านนะครับผม อ๋อ เบอร์โทรนี่ เดี๋ยว ใส่ละ คือบ่มีเบอร์โทร อ๋อ อยู่ข้างหน้านะครับผม เบอร์โทรเทพเวลานะครับ มีเทิงบั้งไฟแสน บั้งไฟล้าน บั้งไฟ 10 ล้านเนาะ 089 574 9793 ช่างรองนะครับ บั้งไฟ 10 ล้าน เทพเวลา รับรองหวานเจี๊ยบ
ที่ลีอย่างเดียว
ที่ลี่อย่างเดียวนะพี่น้อง น้อง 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 พูดแล้วนะครับ แอคโคให้พร้อมนะครับ <laughs> ได้นี่ทีมงานอาจารย์สร้างนะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ ให้ความเป็นกันเองพร้อมนะครับผม พร้อมสิบริการพี่น้องงานประเพณีบุญบั้งไฟปี 68 แล้วนะครับ บริการทุกระดับประทับใจ ใจ ใจ ใจนะครับ บู๊ยนะ นี่เอฟเฟกต์มาตรฐานนะครับผม เบิ้งหางบั้งไฟนี่นะครับผม สุดยอดมากเลยนะครับ นี่คือเทพเวลานะครับ 098 574 9793 นะครับผม นี่นะครับ ช่องลุงหลอดนะครับ ลุงหลอด FC นะครับผม ฝากพี่ฝากน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ ทีมงานเทพเวลานะครับผม อุ้ย หางนี่หนักเท่าใดครับ ฮู้บ่
บ่ฮู้นะ
บ่ฮู้นะครับผม อาจารย์สร้างหนัก หางนี่หนักหลายปานใดครับ ถามเป็นความรู้นะครับ หางบั้งไฟ 10 ล้านนี่หนักประมาณจักกิโล 40 กิโลนะครับ โอ้ นี่เป็นความรู้นะครับ ลุงหลอดกับเฮาก็เคยพ้อกันนะครับ ส่วนลำตัวนี่หนักประมาณเท่าใดครับ ถึงตันบ่ 500 700 ประมาณ 700 นะครับ หางนี่ 40 โลนะครับผม น้ำหนักประมาณ 700 กิโลนะครับผม บ่ถึงตันนะครับ บ่ถึงตันนี่ก็ต้องใส่ เอา โอ้ย ตกใจเบิด นึกว่าบั้งไฟขึ้นแล้ว ยังทันได้ขึ้นนะครับ บั้งไฟหมื่นขึ้นนะครับ จุดถวายนะครับ บั้งไฟแสนมันยังขึ้นนะครับ บั้งไฟล้านนี่ได้คิวใดเพิ่นแจ้งเฮาหรือบ่ หรือพร้อมยามใดขึ้นยามนั้น 4 โมงแลงนะครับ บั้งไฟล้านเพิ่น ทางพุ้นเพิ่นบอกว่าบ่าย 3 นะครับ คันไฟ 10 ล้านประมาณ 4 โมงแลงนะครับ โอ้ย นะครับผม ลุงหลอดบ่ไปไสเลยนะครับ มื้อนี้สิเกาะติดนะครับ สถานการณ์นะครับ ไฟล้านกับบั้งไฟ 10 ล้านอยู่นี่นะครับ แต่ว่าอยู่คนละหม่องกัน ข้ามไปอีกฝั่งละกิโลนะครับ ย่างไปกลับพอดี ฝั่งละ 500 เมตรนะครับ ไปกลับกิโลหนึ่งพอดีนะครับ รอลุ้นรอเชียร์นะครับ กับบั้งไฟ 10 ล้านนะครับผม โอ้โห นะครับ อันนี้ก็แม่นบ่ครับ ข้างๆ นี่แม่นอยู่บ่ บั้งไฟแสนบ่ เอามาแถมเพิ่นบ่หรือจังใด อ๋อ ซื้อมาต่างหากนะครับผม นึกว่ามาแถมนะครับผม นึกว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ <laughs> โอ้ ท่านซื้อหนึ่งแถมหนึ่งต้องประมาณ 130,000 เนาะ 135,000 จังซี่เนาะ <laughs> ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ 10 ล้านแถม <laughs> ไฟแสนหนึ่งบั้งนะครับ โอ้ย ฮะ ตรงนี้ช่วงโปรโมชั่นเด้อนะครับ ที่ไหนได้บวกราคาบั้งไฟแสนเข้าไปพร้อม <laughs> รอลุ้นรอเชียร์กันนะครับ กับทีมงานเทพเวลานะครับ อาจารย์สร้างกะมุ่งมั่นตั้งใจทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับผม สู้เพื่อพี่เพื่อน้องนะครับ นาทีระทึกใจกำลังสิเกิดขึ้นประมาณบ่าย 4 โมงนะครับ บ่โดนบ่นานนะครับ โอ้ย มี QR code ให้พร้อมนะครับผม <laughs> บ่ธรรมดานะครับ มี QR code ให้พร้อมนะครับผม นี่ครับ เหลือแต่หมานนะครับผม คลิปนี้ลุงหลอดกะสิถ่ายยาวๆ นะครับ เดี๋ยวจังตัดต่อลงอีกทีหนึ่ง นี่คือเปิดหัวนะครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งการลงนมนะครับผม ใช้เวลาลงนมนี่ประมาณ เริ่มจากลงนมนี่ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 อยู่บ่ ใช้เวลาโดนบ่
ประมาณ 2 ชั่วโมง
ประมาณ 2 ชั่วโมง เรื่องลงนมนี่แม่นบ่ โอเคนะครับผม มา เดี๋ยวเริ่มล้าง เริ่มล้างแม่นบ่ 2 ชั่วโมงนี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งกันนะครับ ขั้นตอนลงนมก็สิจักครึ่งชั่วโมง ใกล้ๆ บ่าย 4 โมงเฮาจังมานะครับ แล้วก็ลำเลียงขึ้นอีกต่างหากนะครับ โอ้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดี